หลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ เรียนรู้จากคนอื่น ไม่ต้องเจ็บเองก็ฉลาดได้
ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่จะพาเรามาขบคิดเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่บางทีเราก็หาคำตอบไม่เจอครับ
เจริญพรโยมเม่นและญาติโยมทุกรูปนาม วันนี้อาตมากับโยมเม่นมีเรื่องหนึ่งที่ถ้าเราเข้าใจและนำไปใช้ได้นะโยม จะช่วยประหยัดเวลาประหยัดพลังงานชีวิตไปได้เยอะเลย
เรื่องอะไรครับหลวงพี่ ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ
นั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นโยมเม่น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง
หลวงพี่ครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังต้องเจ็บเองหรือล้มเองก่อนถึงจะจำครับ เราจะทำยังไงให้เราเป็นคนฉลาดพอที่จะเรียนรู้จากคนอื่นได้จริงๆครับหลวงพี่
คำถามโยมเม่นโดนใจหลายคนแน่นอน อาตมาเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากนะโยม เพราะธรรมชาติของมนุษย์เรามักจะเชื่อในประสบการณ์ตรงของตัวเองมากกว่า แต่ธรรมะสอนให้เรามีโยนิโสมนสิการ หรือการใช้ปัญญาพิจารณาโดยแยบคาย เพื่อที่เราจะได้มองเห็นบทเรียนจากสิ่งรอบตัว เปรียบเหมือนกับเราเห็นคนเดินลงหลุมข้างหน้า เราก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าตรงนั้นมีหลุม เราก็แค่เดินเลี่ยงไป ไม่จำเป็นต้องเดินลงไปตกหลุมเองเพื่อให้รู้ว่ามันเจ็บ คำว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น ก็คือการที่เราใช้ปัญญาสังเกต พิจารณา และนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราเอง โดยไม่ต้องลองผิดลองถูกทั้งหมด โยมเม่นเคยมีประสบการณ์ที่เคยเตือนเพื่อน แล้วเพื่อนไม่เชื่อ พอเพื่อนเจอเรื่องเองถึงได้รู้ว่าเราพูดถูกไหม โห บ่อยเลยครับหลวงพี่ หัวเราะ <laughs> บางทีก็รู้สึกท้อนะครับ เตือนแทบตายก็ไม่ฟัง จนต้องมาบ่นว่า รู้งี้ เชื่อแกก็ดี ทำไมคนเราถึงดื้อนะครับ หลวงพี่ ต้องเจ็บเองถึงจะจำครับ
นั่นแหละโยมเม่น มันเป็นเรื่องของอัตตาอย่างหนึ่งนะโยม อัตตาคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา บางครั้งเราก็คิดว่าฉันรู้ดีที่สุด ฉันต้องลองเองถึงจะเชื่อ หรือแม้กระทั่งฉันไม่เหมือนคนอื่นหรอก สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามองข้ามบทเรียนที่คนอื่นเคยเจอมาแล้ว นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความประมาทด้วยนะโยม เรามักจะคิดว่าเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นกับเรา หรือไม่เห็นความสำคัญของการสังเกตและเรียนรู้จากคนอื่น เหมือนกับการขับรถโดยไม่สนใจป้ายเตือนข้างทาง สุดท้ายก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ และบางทีก็เกิดจากกิเลสเข้าครอบงำนะโยม เช่นความโลภอยากได้อะไรมากๆ ก็จะไม่สนใจคำเตือน ความหลง ไม่เห็นความจริง ไม่พิจารณาให้รอบคอบ ก็ทำให้เราพลาดได้ง่าย ฟังดูเหมือนเป็นกลไกธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับหลวงพี่ ๆ ใช่โยมเม่น แต่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องฝึกธรรมะไงโยม เพื่อให้เราสามารถก้าวข้ามธรรมชาติที่มันพาเราไปสู่ความทุกข์ได้ ด้วยการใช้สติและปัญญามากำกับชีวิต แล้วเราจะฝึกยังไงครับหลวงพี่ที่จะทำให้เราเป็นคนฉลาดที่เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นได้โดยไม่ต้องเจ็บเอง การจะเรียนรู้จากคนอื่นได้นั้น ต้องเริ่มต้นจากการมีสติ และปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญนะโยมเม่น ขั้นแรกคือ สังเกตโยมเม่น เราต้องเปิดตา เปิดใจ สังเกตสิ่งรอบตัว สังเกตคนรอบข้าง ว่าเขาทำอะไร แล้วผลเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องใหญ่ ๆ ในข่าวสารต่างๆ ขั้นต่อมาคือ พิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ หรือการคิดอย่างแยบคาย คือการถามตัวเองว่า เขาทำอะไรผิดพลาดไป ทำไมเขาถึงผิดพลาด ถ้าเป็นเราในสถานการณ์นั้น เราจะทำอย่างไร เราจะนำบทเรียนนี้มาปรับใช้กับชีวิตเราได้อย่างไร เหมือนกับการที่เราดูซีรีส์แล้วถอดบทเรียนออกมาใช่ไหมครับหลวงพี่ ถูกต้องโยมแม่น เราดูชีวิตของคนอื่น ดูความสำเร็จของเขา ดูความล้มเหลวของเขา แล้วนำมาพิจารณา ไม่ใช่แค่ดูผ่านๆ แต่ต้องคิดตามและเชื่อมโยงกับชีวิตของเรา ลองนึกถึงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะโยม การที่เราเรียนรู้เรื่องราวในอดีต ก็เพื่อที่เราจะได้ไม่ทำผิดพลาดซ้ำรอยเดิม ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในระดับบุคคล หรือในระดับสังคม การเรียนรู้จากผู้อื่นก็เช่นกัน
นอกจากนี้การอ่านและการฟังก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากในการเรียนรู้จากคนอื่นนะโยมแม่น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือชีวประวัติ การฟังพอดแคสต์ หรือการดูสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว พวกเขาเหล่านั้นคือคลังความรู้และประสบการณ์อันล้ำค่า ที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้โดยไม่ต้องจ่ายแพง โยมเม่นครับ แล้วครูที่จะสอนเราเรื่องความผิดพลาดเนี่ยมีแค่คนดัง ๆ หรือคนเก่งๆ เท่านั้นใช่ไหมครับ หรือเราสามารถเรียนรู้จากใครก็ได้คำว่าครูของเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน หรือคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะโยมเม่น ครูอยู่รอบตัวเราเสมอ เราสามารถเรียนรู้ได้จากคนใกล้ตัวโยมเม่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงาน
สังเกตพฤติกรรมของพวกเขา สังเกตผลลัพธ์จากการกระทำของพวกเขา แล้วนำมาพิจารณา บางทีเราก็สามารถเรียนรู้ได้จากคนที่ไม่ใช่แบบอย่างที่ดีด้วยนะโยมเม่น บางคนอาจจะทำในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย หรือประสบความล้มเหลวซ้ำๆ เราก็สามารถใช้ปัญญาพิจารณาว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น แล้วเราก็จะได้ไม่ทำตาม โอ้ งั้นก็แสดงว่าทุกคนรอบตัวเราเนี่ย เป็นครูให้เราได้หมดเลยใช่ไหมครับหลวงพี่ ถูกต้องโยมแม่น เพียงแค่เราเปิดใจและมีสติในการสังเกต และมีปัญญาในการพิจารณา โลกทั้งใบก็คือห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยบทเรียนอันล้ำค่า และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การยอมรับความจริงว่าคนเราสามารถผิดพลาดได้ และเราเองก็สามารถผิดพลาดได้เช่นกัน การที่เรายอมรับความจริงข้อนี้ จะทำให้เราไม่ยึดติดกับอัตตา ไม่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ และเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว สรุปแล้วนะโยม การที่เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นได้นั้น ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของการฝึกฝนจิตใจของเราเอง เมื่อเรามีสติที่รู้ตัว มีปัญญาที่พิจารณา และมีความอ่อนน้อมที่พร้อมจะเรียนรู้ โลกทั้งใบก็จะกลายเป็นคลังความรู้และบทเรียนอันล้ำค่า ที่จะช่วยให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องเจ็บเองทั้งหมด ชัดเจนเลยครับหลวงพี่ ไม่ต้องเจ็บเองก็ฉลาดได้ แค่รู้จักมอง รู้จักคิด และเปิดใจเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัวครับ วันนี้เราได้เคล็ดลับดีๆ ในการใช้ชีวิตอย่างฉลาด ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองทั้งหมดจากหลวงพี่โก๊ะไปเยอะเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้แรงบันดาลใจกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วญาติโยมล่ะครับ คุณเคยมีประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นบ้างไหม และบทเรียนอะไรที่ติดอยู่ในใจคุณมากที่สุด ลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ หรือคำถามกันได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย เจริญพรโยมเม่นและญาติโยมทุกท่าน อาตมาหวังว่าบทสนทนาของเราในวันนี้ จะช่วยให้โยมได้มองเห็นโอกาสในการเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัว และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติปัญญายิ่งขึ้นนะโยม หากชอบแนวการสนทนาธรรมะแบบเป็นกันเองอย่างนี้ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ธรรมะ หลวงพี่โกดสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ ได้เข้าถึงใจใครอีกหลายคน เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในภายใน และชีวิตที่ไม่ติดกรอบอย่างแท้จริงนะโยม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกาย สบายใจ มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยธรรมะ เจริญพร